กล้วยน้ำว้าปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนมาก ด้วยอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ผิวสวย เปลือกบาง เนื้อแน่น ไส้เหลือง ไร้เมล็ด และปลูกได้ทั้งปี ทำให้ผู้แปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย นิยมมาแปรรูปกันอย่างแพร่หลาย ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 4 จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบทบาทหน้าที่ผลิตและขยายพันธุ์กล้วยน้ำว้าปากพนัง ให้ได้คุณภาพ จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้ต้นพันธุ์กล้วยพันธุ์ดี เป็นต้นพันธุ์ปลอดโรค ให้ผลผลิตสูงและตรงตามสายพันธุ์ เพื่อพี่น้องเกษตรกรได้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เรียกกระบวนการนี้ว่า ต้นน้ำ ต้นกล้วยใช้ประโยชน์ได้ทั้งลูก ใบ ลำต้น เกิดความคุ้มค่าของทุกส่วนของกล้วย ใบกล้วย หรือใบตอง ใบตองสดจะนำไปใช้ประโยชน์ห่อข้าวเหนียว ห่ออาหารต่างๆ ทำเป็นกระทง ใบตองใส่อาหารแทนภาชนะ สามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เมื่อนำใบตองสดมาม้วน พับ จับ จีบ ก็จะนำมาทำเป็นกระทง หรือบายศรี ใบตองแห้ง เมื่อนำมาควั่นจะได้เชือกเหนียว สามารถนำมาสานได้ เป็นกระเป๋า กล่องใส่กระดาษทิชชู่ หมวก และต่างๆอีกมากมาย สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ใบตองแห้งอีกด้วย เปลือกกล้วยที่กรีดเป็นเส้นแล้วนำไปตากแดด 5-7 วัน เปลือกกล้วยจะแห้งพร้อมทำเป็นเชือกกล้วย ใช้ผูก มัด ห่ออาหาร หรือนำมาสานเสื่อ สานกระเป๋า พวงกุญแจ แล้วแต่จะนำมาประดิษฐ์ประดอยและออกแบบเป็นของใช้อื่นๆ ใยกล้วย คือกระบวนการแยกเส้นใยด้วยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วย นำมาทอเป็นผ้าใยกล้วย สามารถทำกระเป๋า เสื้อผ้าและของใช้อื่นๆได้ กาบกล้วยสามารถนำมาปั๊มขึ้นรูปเป็นภาชนะต่างๆ เพื่อใช้ในการใส่อาหารทำเป็นบรรจุภัณฑ์ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นเทรนด์การอนุรักษ์ธรรมชาติได้ด้วย ผลสดมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลสุกนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้แก่ กล้วยตาก กล้วยอบ กล้วยทับ หรือแม้กระทั่งกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตต่างๆ ผลดิบก็มีประโยชน์เช่นกัน นำมาแปรรูปเป็นกล้วยผง กล้วยฉาบ อร่อยไม่แพ้มันฝรั่งเลยทีเดียวค่ะ เปลือกกล้วยที่เหลือจากการใช้ประโยชน์ก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องสำอาง เนื่องจากเปลือกกล้วยมีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการสร้างเม็ดสี ตัวการสร้างริ้วรอย ฝ้า และก็กระ
นี่มากล้วยนี่เป็นกล้วยปากผานังนะคะ พันธุ์นั้น เราบอกไม่ถูกแต่เราเรียกว่าเป็นกล้วยที่ว่าเข้าพระราชทานนะให้มาตั้งแต่รุ่นพ่อเนาะพ่อทำสวนแต่แรกกันปลูกผักทำสวนแล้วก็ปลูกกล้วยตั้งแต่พอได้ เกษตรตำบลก็เห็นว่า เป็นปลูกผักขายได้ กินได้ให้คนได้ ก็เลยให้พันธุ์กล้วยมา พันธุ์กล้วยมาก็คือพันธุ์พระราชทานคือเป็นกล้วยเหนือเยื่อของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นะ ซึ่งก็เลยมาขยายพันธุ์ เอามาพอแค่ตอนเล็กๆนี้ซึ่งก็เอามาขยายพันธุ์ก็ได้มาเป็นลูกเป็นล้านเป็นเล่นมาคนนู้นก็ทักซ้ำแน่คนนี้ก็ทักซ้ำแน่จึงพาไปปลูกตอนนี้จึงได้มาเป็น กล้วยนี้จะมีไส้เหลืองนะเนื้อแน่น ซึ่งพอมา ตากกัน มันจะเป็นกล้วยตากที่ว่า เนื้อแน่น ทรายไม่แข็ง อร่อยมากนะคะถึง บ้านเรา จะไม่มีเมล็ด ถ้าบางพันธุ์นั้นนะมันจะมีเมล็ดนั้นลูกมันจะยาว ยาว เพราะนั้นพันธุ์นั้นเขาเรียกว่าพันธุ์เนื้อมันร่วม เนื้อมันจะไม่แน่นแล้วการเนื้อจะเป็นที่แดงๆเป็นที่ชมพู แต่ของเรานี่จะเป็นเนื้อสีเหลือง
อ๋อกล้วยปากพนังข้อดีของกล้วยปากพนังคือไส้เหลืองครับ ไส้เหลืองแล้วก็ไม่มีเม็ดครับเวลาทอดมาจะเป็นสีเหลืองทอง ครับ ซึ่ง เริ่มแรกที่ เริ่มทอดนะครับผมก็ทดลองใส่กล้วยจากไร่ผีนะครับไร่พันธุ์ แต่สุดท้ายก็มาพบว่ากล้วยปากพนังนะครับ คุณภาพดีว่าเปลือกในการทำไส้ชาตินะครับ เพราะว่าพอทอดมาแล้วนี่ครับเราไม่ต้องใส่ส่วนผสมไม่ต้องใส่มาการีนไม่ต้องใส่เนยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีเหลืองเลย
ในพื้นที่ชุมชนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราปลูกกล้วยเองไหมหรือว่ารับซื้อมาด้วย
เพราะที่บ้านนะครับที่บ้านนั้นปลูกกล้วยอยู่แล้วครับในตอนแรกกันก็คือว่า ทำคอนแทคกับ พี่ชายเจ้านึงนะครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นก็คือ เวลาเขาให้ดีหรือว่าเวลาเขาให้ดีเขามาซื้อนะครับแต่ว่าเวลาเขาให้ไม่ดี เขาก็ไม่มาซื้อ ที่นี่กล้วยราคาขึ้นขึ้นลงลงครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำเป็นแปรรูปแบบนี้นะขอแปรรูปราคาเราสามารถกำหนดได้เป็นราคา แน่นอนทันทีนะครับ กล้วย ตอนนี้ก็คือใช้กล้วยในสวนตัวเองแต่ว่าถ้าว่ากล้วยในสวนตัวเองไม่พอก็จะรับซื้อจากชาวบ้านครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยครับจะกระจายรายได้ให้เข้ากันครับ
ในแต่
พอยอดขายดีๆเดี๋ยวไม่พอแล้วเลย
อ๋อค่ะ
แต่ตอนนะครับตอนที่ว่าไม่ได้เอากล้วยในสวนมาแปรรูปนี่ถ้าว่าช่วงที่กล้วยมากๆนะครับกล้วยออกมากๆแล้วก็ราคาไม่ดีนี่ บางครั้งต้องขายเป็นอาหารสัตว์นะครับ นี่พอเรามาทำแบบนี้นะครับไม่เคย ต้องเอากล้วยขายเลยนี่แต่เอามาแปรรูปแล้วก็ไม่พอขาย นี่พอ เริ่มค่ายเริ่มแรกนะครับจากค่ายเพื่อนเพื่อนค่ายอยากพี่น้องพอหลังจากนั้นก็คือลูกค้าก็ไปชิมครับ ยอดค่ายก็กระจายไปเรื่อย ในตอนนี้ลูกค้าหลักก็คือแม่ค้าที่รับไปค่ายก็หมายจะเป็นพวกร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ ตอนนี้ต้องจองเลยนะครับ ไม่จองไม่ได้คิวนะครับ
กล้วยน้ำว้าปากพนังเป็นกล้วยที่ไม่มีเม็ดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าของยายต่างจังหวัดส่วนมากไม่รู้จักเม็ดกล้วยเด็กๆยายทำกล้วยสาธาราที่ชนมันมีเม็ดติดไปซึ่งก็ อะไรอยู่ดำๆอยู่ในกล้วย แข็งกัดดังกริ๊ก ถึงทีนี้ต้องกลายมาเป็นปากพนัง3 ปีกว่าแล้ว3 ปีกว่าเลย เป็นปากพนังค่ะ
รสชาติแตกต่างกันกับกล้วยธรรมดาไหม
มันหวานนึบกว่านะ แต่ว่ากล้วยไม่บ่มด้วยของยายกล้วยไม่บ่มเอามาตั้งซุกเฉยๆกล้วยปากพนังผิวไม่ค่อยสวยแต่รสชาติดี ซึ่งก็ไม่ต้องบ่มเอามาตั้ง4 วันก็สุก แต่ว่าไม่ปล่อยให้สุกธรรมชาติบ่มแก๊สบ่มได้มันจะฟาดเวลาไปอยู่ในข้าวเหนียวค่ะ ตอนนี้สัปดาห์ใหญ่อ้อ4 วันวันนะ10 โล20 โล4 วัน4 5 4 20คูณ4เท่ากับ80 โล80 โลถึง100 โลอาทิตย์ต่ออาทิตย์ แต่ว่าใน4 วันนี้บางวันนั้น30 โลบางวัน20 โลทั่วจะเลี่ยเร็วอาทิตย์ละ100 โล
พืชพันธุ์ดี ต้องศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร